สวัสดีเจ้า สวัสดีป้อแม่ปี้น้องตำบลบวกค้าง ตี้ฮักและก็เคารพทุกๆ ท่านนะเจ้า วันนี้มาปะกับเสียงไร้สายจากทางเทศบาลตำบลบวกค้าง พร้อมกับการถ่ายทอดสดนะเจ้า ผ่านทางรายการบวกค้างนิวส์นะเจ้า วันนี้เจ้ามาปะกับข้าเจ้า วัลภา พิญโญจิต นักประชาสัมพันธ์จากเทศบาลตำบลบวกค้าง วันนี้เฮามาปะกั๋นในวันอังคารตี้ 21 มีนาคม 2566 นะเจ้า สำหรับในวันนี้เจ้า ทางเทศบาลตำบลบวกค้างของเฮาก็มีข่าวสารมาอู้เอิ้นประชาสัมพันธ์ป้อแม่ปี้น้องหลายข่าวตวยกั๋นนะเจ้า จะสำหรับข่าวแรกในวันนี้นะเจ้า ก็เป๋นข่าวเกี่ยวกับก๋านพยากรณ์อากาศของภาคเหนือ ประจ๋ำวันตี้ 21 มีนาคม 2566 สำหรับในช่วงนี้นะเจ้า อากาศบ้านเฮานั้นก็จะมีอากาศฮ้อน และก็จะมีฟ้าหลัวนะเจ้า ในตอนกลางวัน และก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ และก็บางพื้นที่เจ้า ก็อาจจะมีในส่วนของลมกรรโชกแรง และก็จะมีลูกเห็บตกในบางแห่งนะเจ้า ส่วนมากจะปะในจังหวัดเจียงใหม่ ละปูน ลำปาง พะเยา แป้ น่าน ตาก สุโขทัย ก๋ำแพงเพชร และก็รวมไปถึงจังหวัดเพชรบูรณ์นะเจ้า อุณหภูมิต่ำสุดเจ้า ตอนนี้อยู่ตี้ 21 ถึง 26 องศาตวยกั๋น อุณหภูมิสูงสุดอยู่ตี้ 34 ถึง 39 องศา แล้วก็ในระหว่างวันตี้ 21 ถึง 27 มีนาคมนี้นะเจ้า ภาคเหนือของเฮานั้นก็จะมีฝนตกนะเจ้า ร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ แล้วก็อาจจะมีลมกรรโชกแรง แล้วก็จะมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่นะเจ้า เพราะฉะนั้นป้อแม่ปี้น้องทุกท่านนะเจ้า ก็ต้องระมัดระวังดูแลในส่วนของบ้านเรือนประชาชนนะเจ้า หรือว่าอาจจะเป๋นในส่วนของฟาร์มต่างๆ นะเจ้า ฟาร์มงัว ฟาร์มหมู หรือว่าจะเป๋นห้างนาต่างๆ นะเจ้า อย่างใดก็ขอหื้อระมัดระวังตวย เจ้า สำหรับข่าวต่อไปนั้นนะเจ้า ก็เป๋นข่าวเกี่ยวกับค่า PM 2.5 ของจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า ในส่วนของพื้นที่ตำบลบวกค้างของเฮานั้น เฮาได้มีจุดวัดนะเจ้า จุดตี้วัดค่า PM อยู่ตี้ทางโรงพยาบาลสันกำแปง ซึ่งในวันนี้เจ้า ในส่วนของปริมาณฝุ่นละออง หรือว่าค่า PM 2.5 นั้น ค่า AQI นะเจ้า อยู่ตี้ 152 แล้วก็ค่า PM 2.5 อยู่ตี้ 60 นะเจ้า ซึ่งปรากฏว่าตอนนี้ของเฮาอยู่ในช่วงของสีส้มนะเจ้า ในส่วนของสีส้มนั้นคุณภาพอากาศจะแย่ แล้วก็ควรตี้จะมีก๋านเฝ้าระวังสุขภาพ แล้วก็ลดก๋านทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือว่าก๋านใจ๊อุปกรณ์ในก๋านป้องกั๋นนะเจ้า ซึ่งก็จะเห็นว่าในช่วงนี้ก็ได้มีก๋านรณรงค์เกี่ยวกับก๋านงดก๋านเผา ซึ่งก็อาจจะทำหื้อในส่วนของก๋านตี้มีค่า PM 2.5 นั้น อาจจะเบาบางลงเล็กน้อยนะเจ้า ถึงแม้ว่าบ้านเฮาจะฝนตก แต่ก็ค่า PM ก็ยังลดลงแค่เล็กน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องแจ้งป้อแม่ปี้น้องทุกท่านนะเจ้าว่า ใผตี้เผานะเจ้า หรือว่ามีก๋านลักลอบในส่วนของก๋านเผานั้น ท่านสามารถกดเข้าไปตี้ 191 นะเจ้า เพื่อตี้จะได้แจ้งในส่วนของตำรวจ หรือว่าแจ้งเจ้าหน้าตี้ของเปิ้นออกมาปฏิบัติก๋านได้นะเจ้า เจ้า ในส่วนของข่าวต่อไปนั้นนะเจ้า ก็เป๋นข่าวเกี่ยวกับในส่วนของทางเทศบาลตำบลบวกค้าง เฮามีแลนด์มาร์คนะเจ้า หรือว่ามีสถานตี้ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของตำบลบวกค้าง เมื่อวันตี้ 19 มีนาคม 2566 ตี้ผ่านมานั้น เทศบาลตำบลบวกค้างนะเจ้า โดยก๋านนำของท่านนายกสมศิษย์ คำย่อน นายกเทศมนตรีตำบลบวกค้าง พร้อมกับในส่วนของสมาชิกสภาเทศบาล แล้วก็ตลอดจ๋นนะเจ้า ในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้าน เฮาได้มีก๋านเปิดนะเจ้า ต้าทรายโป่งช้างคด ซึ่งถือว่าเป๋นแลนด์มาร์ค หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของตำบลบวกค้าง สำหรับพื้นที่ตี้นี่นะเจ้า จาวบ้านบ้านโป่งหมู่ตี้ 11 ได้มีก๋านรวมกั๋นสร้างขึ้นมา เพื่อเป๋นสถานตี้ท่องเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจ๋ แล้วก็ยังเป๋นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของตำบลบวกค้าง ซึ่งจะสามารถดึงดูดในส่วนของนักท่องเที่ยวนะเจ้า หื้อเข้ามาแอ่วในพื้นที่ของตำบลบวกค้างได้ เป๋นก๋านกระตุ้นในเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็เป๋นก๋านสร้างอาชีพ แล้วก็รายได้หื้อสำหรับป้อแม่ปี้น้องอย่างยั่งยืน อย่างใดก็ขอฝากป้อแม่ปี้น้องทุกท่านนะเจ้า จ้วยกั๋นประชาสัมพันธ์นะเจ้า สำหรับสถานตี้ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของเฮา โดยเปิ้นจะมีก๋านเปิดนะเจ้าทุกวันนะเจ้า ทุกวันจ๋นเถิงในช่วงของเดือนพฤษภาคม อย่างใดก็จ้วยกั๋นประชาสัมพันธ์ เพื่อตี้จะหื้อตำบลบวกค้างของเฮานั้น ได้มีก๋านนะ ได้มีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะเจ้า เจ้า สำหรับข่าวต่อไปนั้นนะเจ้า ก็เป๋นข่าวตี้สี่ ในส่วนของก๋านปฏิบัติงานนะเจ้า ของทางเทศบาลตำบลบวกค้าง เมื่อวันตี้ 19 มีนาคมตี้ผ่านมานั้นนะเจ้า เทศบาลตำบลบวกค้าง โดยก๋านนำของท่านนายกสมศิษย์ คำยอน ท่านนายกเทศมนตรีตำบลบวกค้างนะเจ้า ได้มีก๋านมอบหมายหื้อสำหรับท่านรองประยุทธ์ ขันตี ท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลบวกค้าง พร้อมกับเจ้าหน้าตี้เทศบาลตำบลบวกค้าง เฮาได้ไปจ้วยกั๋นนะเจ้า ทำความสะอาดทางขึ้นดอยสุเทพ จังหวัดเจียงใหม่ ซึ่งทางนี้เจ้า ก็เป๋นก๋านสั่งก๋านโดยทางจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า ได้มีก๋านบูรณาการร่วมกั๋นหลายภาคส่วนเลย ตึงประชาชนจิตอาสา แล้วก็รวมไปถึงหน่วยงานต่างๆ นะเจ้า ทางนี้เจ้า เพื่อตี้จะหื้อในส่วนของดอยสุเทพนั้นมีความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็รองรับในส่วนของก๋านท่องเที่ยวของบ้านของตัง ดอยสุเทพนะเจ้า ซึ่งทั้งนี้เจ้า ในส่วนของเทศบาลเฮาก็ได้ร่วมด้วยช่วยกั๋นนะเจ้า มีก๋านนำจิตอาสาไปร่วมปฏิบัติหน้าตี้ตวยนะเจ้า เจ้า สำหรับข่าวต่อไปนั้นนะเจ้า ก็เป๋นข่าวเกี่ยวกับก๋านติดต๋ามแล้วก็ตรวจสอบก๋านเชื่อมนะเจ้า ในส่วนของไหล่ทางเข้าทางออก ในส่วนของ อบจ. นะเจ้า หรือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า โดยท่านพิชัย เลิศพงษ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า ท่านก็ได้เมตตาในส่วนของส่งเจ้าหน้าที่แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ นะเจ้า มาจ้วยในเรื่องของก๋านทำทางเชื่อมนะเจ้า เข้าซอยต่างๆ ของตำบลบวกค้าง ซึ่งในช่วงตี้ผ่านมานั้นนะเจ้า ก็จะเห็นว่าตำบลบวกค้างของเฮานะเจ้า ได้ฮับงบประมาณสำหรับก๋านสร้างถนน ตั้งแต่บ้านร่องกองข้าวจนถึงบ้านป่าไผ่ ซึ่งตอนนี้นะเจ้า ในส่วนของถนนนั้นก็เสร็จสิ้นไปตี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้ทาง อบจ. เปิ้นก็ได้มีก๋านส่งเจ้าหน้าที่พร้อมกับอุปกรณ์นะเจ้า มาทำทางเชื่อมเข้าซอยต่างๆ นะเจ้า ซึ่งตอนนี้ก็ใก้จะเสร็จแล้ว แล้วก็นอกจากนี้เจ้า เปิ้นยังส่งเจ้าหน้าที่มาจ้วยกั๋นตัดแต่งกิ่งไม้นะเจ้า บริเวณถนนสายหลักของทาง อบจ. ซึ่งในพื้นที่ของตำบลบวกค้าง ซึ่งทางนี้เจ้า เพื่อเป๋นก๋านป้องกั๋น แล้วก็เป๋นก๋านสร้างความปลอดภัยหื้อสำหรับผู้ตี้สัญจรผ่านไปผ่านมา ในนามของเทศบาลตำบลบวกค้าง ต้องขอขอบพระคุณนะเจ้า ท่านพิชัย เลิศพงษ์อดิศร ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจียงใหม่ แล้วก็ท่าน สจ. ปูนนะเจ้า ณัฐกิตตา พ่วงตรง ในก๋านตี้ประสานเกี่ยวกับก๋านนำอุปกรณ์ต่างๆ นะเจ้า แล้วก็เจ้าหน้าที่มาปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ของตำบลบวกค้างนะเจ้า เจ้า สำหรับข่าวต่อไปนั้นนะเจ้า ก็เป๋นข่าวเกี่ยวกับในส่วนของนะเจ้า ในส่วนของประเพณีนะเจ้า งานตี้สำคัญของตำบลบวกค้างของเฮานะเจ้า ในส่วนของก๋านอบรมนะเจ้า เยาวชนสำหรับก๋านบวชภาคฤดูร้อนนั้น ทางเทศบาลตำบลบวกค้างเฮาได้ร่วมกับในส่วนของสภาวัฒนธรรมตำบลบวกค้าง เฮาจะมีก๋านจัดอบรมนะเจ้า ตั้งแต่วันตี้ 31 จนถึงวันตี้ 1 เมษายน ตี้วัดน้ำล้อม เพราะฉะนั้นในส่วนของป้อแม่ปี้น้องท่านใด หรือว่าเยาวชนนะเจ้า ตี้มีความต้องก๋าน อยากจะส่งลูกส่งหลานท่านนะเจ้า มาอบรมเกี่ยวกับก๋านเตรียมความพร้อมในเรื่องของก๋านบวชพระนะเจ้า ท่านสามารถตี้จะมาอบรมได้ตั้งแต่วันตี้ 31 จนถึงวันตี้ 1 เมษายน ตี้วัดน้ำล้อมนะเจ้า เจ้า แล้วก็แหมข่าวนึ่งนะเจ้า ในส่วนของวัดป่าตาลนั้น เปิ้นก็จะมีพิธีบรรพชานะเจ้า เยาวชนภาคฤดูร้อน อย่างใดก็ต๋ามเจ้า ป้อแม่ปี้น้องตี้อยากจะหื้อลูกหลานของท่านนะเจ้า มารวมในส่วนนึ่งของก๋านบรรพชา ท่านสามารถมาสมัครได้นะเจ้า ตี้วัดป่าตาลนะเจ้า ซึ่งเปิ้นจะมีพิธีก๋านบรรพชาเนี่ย ในวันปุธตี้ 5 เมษายน 2566 นะเจ้า ตี้วัดป่าตาล ทั้งนี้เจ้า ป้อแม่ปี้น้องท่านใดตี้อยากจะร่วมเป๋นเจ้าภาพ ในส่วนของนะเจ้า เปิ้นบอกว่าสังฆทานก็ดี หรือว่าน้ำปานะนะเจ้า หรือว่าเป๋นเจ้าภาพต่างๆ ในก๋านร่วมประเพณีบรรพชาของตำบลบวกค้าง ท่านสามารถตี้จะไปติดต่อได้นะเจ้า ตี้วัดป่าตาลเลยนะเจ้า เจ้า สำหรับในข่าวสุดท้ายนี้นะเจ้า ก็จะเป๋นสาระน่าฮู้ ตี้นำมาฝากสำหรับป้อแม่ปี้น้องทุกๆ ท่านนะเจ้า วันนี้เจ้าน้องนำเรื่องเกี่ยวกับก๋านกิ๋นไข่มาฝากป้อแม่ปี้น้องทุกท่านนะเจ้า กิ๋นไข่จาใดหื้อมีประโยชน์นะเจ้า แล้วก็ใผพ่องเจ้าตี้ควรจะกิ๋นไข่วันละกี่ฟอง สำหรับป้อแม่ปี้น้องนะเจ้า ตี้มีลูกมีหลานอายุตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไปนั้น เปิ้นบอกว่านะเจ้า หื้อกิ๋นไข่เนี่ยนะเจ้า อย่างน้อยวันละหนึ่งแก่นนะเจ้า แล้วก็จะต้องมีก๋านต้มไข่แดงหื้อสุกตวยนะเจ้า บางคนเนี่ยอาจจะนำไปผสมข้าวบด หื้อกิ๋นในครั้งแรกในปริมาณน้อยๆ ก่อน แล้วก็ค่อยเพิ่มปริมาณหื้อนักขึ้นนะเจ้า แล้วก็ใผตี้มีลูกหลานตั้งแต่ 7 เดือนขึ้นไปเถิงวัยรุ่นนั้น ก็ควรตี้จะกิ๋นวันละหนึ่งฟองนะเจ้า แล้วก็คนตี้มีสุขภาพปกติ เปิ้นหื้อกิ๋นไข่วันละ 3 ถึง 4 ฟองต่อติ๊ดนะเจ้า ส่วนใผตี้เป๋นโรคความดันโลหิตสูงนะเจ้า เป๋นโรคเบาหวาน หรือว่าเป๋นโรคเกี่ยวกับไขมันสูงนั้น เปิ้นหื้อกิ๋นแค่คนละหนึ่งฟองต่อติ๊ดนะเจ้า หรือว่าต๋ามคำแนะนำของแพทย์ และเวลากิ๋นไข่นั้นนะเจ้า เปิ้นบอกว่าหื้อกิ๋นไข่สุกเท่านั้น เพราะว่าไข่ตี้มันบ่สุกนะเจ้า มันจะเสี่ยงต่อก๋านปนเปื้อนของเจื้อจุลินทรีย์ ตี้ก่อหื้อเกิดอันตรายต่อสุขภาพ แล้วก็ยังจะทำหื้อสุขภาพของเฮาเนี่ยมันย่อยยากนะเจ้า แล้วก็อาจจะมีไข่ขาวตี้บ่สุก มันจะไปขัดขวางก๋านดูดซึมของไบโอตินนะเจ้า วิธีก๋านเลือกไข่แล้วก็ก๋านเก็บไข่นั้นนะเจ้า เปิ้นบอกว่าควรเลือกไข่ตี้สดใหม่ เปลือกไข่จะต้องบ่แตกหรือว่ามีรอยบุบร้าว แล้วก็จะต้องมีก๋านเช็ดเปลือกไข่หื้อสะอาดก่อนตี้จะนำมาประกอบอาหารนะเจ้า ควรล้างมือทุกครั้งก่อนตี้เฮา หรือว่าหลังตี้เฮาสัมผัสไข่ แล้วก็ควรตี้จะเก็บไข่นะเจ้าไว้ในตู้เย็นนะเจ้า โดยหื้อนำด้านตี้แหลมเนี่ยลง แล้วก็ด้านตี้ป้านหื้อขึ้น แล้วก็ควรตี้จะกิ๋นไข่หื้อหมดภายใน 2 ติ๊ดหลังจากตี้ซื้อแล้วนะเจ้า เจ้า แล้วก็ในส่วนของข่าวสาระน่าฮู้วันนี้นะเจ้า ตี้นำมาฝากป้อแม่ปี้น้องทุกท่านนะเจ้า ก็เป๋นเรื่องเกี่ยวกับไข่เนาะ หวังว่าน่าจะเป๋นประโยชน์แก่ป้อแม่ปี้น้องทุกๆ คนเลย สุดท้ายนี้นะเจ้า ก็ขอฝากในส่วนของกิจกรรมทางเทศบาลตำบลบวกค้าง ในวันตี้ 28 มีนาคมนี้นะเจ้า ทางเทศบาลเฮาจะมีในส่วนของโครงการเกี่ยวกับบัณฑิตน้อยนะเจ้า ซึ่งก็จะเป๋นน้องๆ ตี้จบในส่วนของจั๊นอนุบาล 3 นะเจ้า จะมีกิจกรรมในส่วนของบัณฑิตน้อย ตี้เทศบาลตำบลบวกค้างนะเจ้า โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา 9 โมงเป๋นต้นไป อย่างใดก็ฝากป้อแม่ปี้น้องทุกท่านนะเจ้า ท่านใดตี้มีบัณฑิตน้อย ตี้มีลูกหลานจบอนุบาล 3 นะเจ้า ท่านสามารถตี้จะเข้าร่วมกิจกรรมของเฮาได้ ทั้งนี้เจ้า โดยจะมีท่านนายกนะเจ้า เป๋นผู้ตี้มอบในส่วนของเกียรติบัตร วุฒิบัตรนะเจ้า สำหรับน้องๆ ตี้จบการศึกษาในปี๋นี้จ๋ำนวน 28 คนตวยกั๋นนะเจ้า แล้วก็ยังจะมีก๋านมอบวุฒิบัตรสำหรับน้องๆ ตี้มีพัฒนาการที่ดี มีระเบียบวินัยดี แล้วก็ยังเป๋นผู้ซื่อสัตย์สุจริตนะเจ้า เจ้า สำหรับในวันนี้เจ้า ก็คงต้องขออภัยเนาะ ในส่วนของข่าวตี้อาจจะติดๆ ขัดๆ ไปนะเจ้า เนื่องจากตั๋วน้องเองก็ช่วงนี้ก็ยังมีอาการไออยู่นะเจ้า ก็เลยอาจจะมีก๋านอ่านข่าวติดๆ ขัดๆ ไปพ่อง อย่างใดคงจะต้องขอสุมาอภัยเนาะ ปิ๊กมาปะกั๋นใหม่เจ้าในวันศุกร์ กับรายการนายกสมศิษย์พบประชาชน วันนี้จะต้องขอลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อน โจคดีมีความสุข จะไปขอป้อแม่ปี้น้องทุกคนเจ้า สวัสดีเจ้า